โอเคก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง iTon Graphic เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ iTon ก็จะมาแนะนำวิธีเพิ่มภาษาในแป้นพิมพ์ในโทรศัพท์มือถือ Android นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ต้องการเพิ่มภาษาเข้ามาในแป้นพิมพ์นะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำตามขั้นตอนนี้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่การตั้งค่านะครับ พอกดเข้ามาที่การตั้งค่าแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมาพิมพ์ในช่องค้นหาด้านบนนี้นะครับ พิมพ์ว่าแป้นพิมพ์นะครับ พิมพ์แป้นเฉยๆมันก็ขึ้นมานะครับ จะมีหัวข้อขึ้นมาแบบนี้ ให้เรากดไปที่แป้นพิมพ์และวิธีป้อนข้อมูลนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรามากดที่ Gboard นะครับ ตรงนี้ให้เรากดไปที่ Gboard นะครับ พอกดเข้ามาที่ Gboard แล้วนะครับ ให้เรามากดที่ภาษาข้างบนนี้นะครับ พอกดเข้ามาปุ๊บนะครับ เราก็จะเห็นอยู่ สอง ภาษาที่เราใช้อยู่นะครับ ถ้าเราต้องการเพิ่มภาษาเข้ามานะครับอ่าก็ให้เรามากดตรงนี้ เพิ่มแป้นพิมพ์นะครับ แถบสีน้ำเงินด้านล่างนะครับ พอกดเข้ามานะครับ ก็จะมีหลายภาษาให้เราเลือกนะครับ เราก็เลือกเอาภาษาที่เราต้องการเพิ่มเข้ามานะครับอ่าเราก็เลื่อนหาไปนะครับ แต่ถ้าขี้เกียจเลื่อนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมากดตรงนี้ มากดที่แว่นขยายมุมบนขวามือนะครับ จากนั้นเราก็พิมพ์หาได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการจะเพิ่มภาษาประเทศอะไรนะครับ สมมุติผมจะเพิ่มภาษาลาวนะครับ ผมก็จะพิมพ์ลาวแล้วก็กด search ไปนะครับ โอเค มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทีนี้ให้เรากดเลือกภาษาลาวนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามากดเสร็จตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เราก็จะได้ภาษาลาวเข้ามาแล้วนะครับ ทีนี้ก็เป็นสามภาษานะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเอาอีกภาษาหนึ่งนะครับ เป็นภาษาพม่าแล้วกันนะครับ ก็กดเพิ่มแป้นพิมพ์ไปนะครับ จากนั้นก็มาที่เดิมนะครับ ที่แว่นขยายนะครับ แล้วก็พิมพ์พม่านะครับ โอเค ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็กดเสร็จไปนะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ โอเค เราก็มาลองดูนะครับ ว่าจะมีครบ สี่ ภาษาหรือเปล่านะครับ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาลาว แล้วก็ภาษาพม่านะครับ โอเค มี สี่ ภาษาแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการลบภาษาออกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆไปที่การตั้งค่านะครับ จากนั้นก็พิมพ์หาแป้นพิมพ์นะครับ อ่า กดไปนะครับ ไปที่ Gboard นะครับ จากนั้นไปที่ภาษานะครับ พอเข้ามาในหน้านี้แล้วนะครับ ให้เรามากดที่ริมสอข้างบนขวามือนะครับ พอกดเข้ามาที่ริมสอแล้วนะครับ ก็ให้เราหมายติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมข้างหน้าของภาษานั้นนะครับ ถ้าเราต้องการจะลบภาษาไหนก็ให้เราติ๊กไปนะครับ ติ๊กเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรามากดที่ถังขยะข้างบนขวามือนะครับ โอเคนะครับ เท่านี้ก็ลบออกได้แล้วนะครับ ก็เหลืออยู่ สอง ภาษาเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ต้องการเพิ่มหรือลบภาษาก็ประมาณนี้นะครับ ให้เพื่อนๆตามตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง iTon ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ